สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นับอยู่ พัทยาค่ะ <laughs> มาอีกแล้วแถวชายหาดมาธุระแถวนี้อีกแล้ว นับจะให้เพื่อนๆดูว่าตอนนี้เขากำลัง test เสียงนะคะ เย็นนี้คืนนี้ค่ะเขาจะมีงานมหกรรมดนตรีเมืองพัทยาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ นับก็เลยมาธุระแถวนี้ค่ะ นับก็เลยเดินมาถ่าย ให้เพื่อนๆดูค่ะ อยู่ติดชายหาดนี่แหละค่ะ ก็มีสองเวทีนะคะ มีสองเวที อีกเวทีหนึ่งอยู่ประมาณต้นทางของหาดนะคะ อยู่ต้นทางของหาด มีสองเวทีหัวท้าย มีสองเวทีหัวท้าย นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่กำลัง test เสียงอยู่ นับก็มาธุระแถวนี้ค่ะ นับก็เลยมาถ่าย ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโอ้คืนนี้ คนก็เริ่มคึกคืนแล้วนะคะ พัทยาบรรยากาศคนน่าจะเยอะ คนน่าจะเยอะนะคะ เนี่ย คนน่าจะเยอะอยู่คืนนี้
มีคอนเสิร์ตหลายวงนะครับ เวทีกลาง
มีคอนเสิร์ต เห็นตะกี้เขาพูดว่ามีคอนเสิร์ตหลายวง <laughs> ก็คงจะมีนักร้องนักแสดงเยอะนะคะ เพราะว่าเหมือนกับติดโควิดไปนานพอเปิดก็เหมือนกับแบบว่า นี่ค่ะนับจะให้ดูเวทีเวทีใหญ่นะคะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10
นี่ค่ะ
มีวึ้งวึ้งขึ้น
ข้างหน้าเนี่ยค่ะ เวทีใหญ่เลยค่ะ
แถว
อันนี้นับก็เดินตามถนนเดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เดินเข้าไปในงานเรื่อย
โอเคครับอันนี้หาแล้วครับ
ๆ แต่
หาแล้วครับ
ยังไม่มีคนหรอกกลางวัน คืนนี้นู่นแหละค่ะ คนจะเยอะไฟแสงสีคงจะสวยน่าดูเลยค่ะ คืนนี้ แต่ว่าคืนนี้นับคง ไม่ได้มานะคะเนาะ คืนนี้นับคงไม่ได้มา คงไม่ได้มาดูหรอกค่ะ เพราะว่า ตะกี้มีคนเดินสวนมาพอดี นี่ค่ะ
โอเคครับ
เวที เดี๋ยวนับจะเดินไปดูอู้มีกีตาร์มีอะไรที่เอามาโชว์ไว้เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตกแต่งเวทีได้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวนับจะพาเดินไปดู
One two สวัสดีครับ
เวทีใกล้ๆค่ะ
โอเคครับ ได้เลยโอเคโลโล one two สวัสดีครับโลโล one two โลโล one two
One two โลโลอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับโลโล one two one two
นี่ค่ะ
one two
มันเข้าไปยังไม่ได้นะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ
โลโล
มีไอ้นี่บังอยู่เนี่ยค่ะ เวทีก็แบบเนี้ยค่ะโอ้เวทีใหญ่ตกแต่งได้สวยมากเลยค่ะ แต่นับเข้าไปใกล้ไม่ได้เนาะเพราะว่าข้างในตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้เข้า
สวัสดีครับโลโล
นับก็เลยเข้าไปไม่ได้ นับก็เลยถ่ายได้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าตกแต่ง ได้สวยงามมากเลยค่ะ คืนนี้คงจะสวยมากเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวนับเดินมาซอกนี้
One two โลโล one two.
เดินมาซอกนี้
One two สวัสดีครับ
น่าจะถ่ายได้
ครับ one two โลโล
นี่ค่ะ
One two two two.
ได้ค่ะ ซอกนี้ถ่ายได้อยู่ค่ะ
ไมค์สองไมค์สอง
นี่ค่ะ เวทีใหญ่มากเลยนู่นค่ะ ทะเลติดทะเล คืนนี้คนคงจะเยอะน่าดูเลยค่ะ
Music Festival
นี่ค่ะ
ครับโลโล one two
นี่ค่ะ
two two โอเคครับ
นี่ค่ะ ข้างหลังนู่นไกลๆนู่นก็เป็นอีกเวทีหนึ่งค่ะ มีสองเวทีนะคะ
ขอ
เนี่ยค่ะ
พี่เอหน่อยครับ
แต่คลิปนี้
โลโล one two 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 two.
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้น ๆ นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดู งั้นก็
One two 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 สวัสดีครับ
นับก็จะเดินกลับย้อนออกไปนะคะนี่ค่ะ เดินกลับย้อนออกไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ งั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ